ครับที่ท่านเห็นนี่ก็คือ อาตอดแกลเลอรี่นะครับ ซึ่งเป็นแกลเลอรี่ของศิลปินเจียงไฮ้นะครับ จื่อแต้เปิ้นจื่ออย่างก็
จะได้เนี่ยก็
พิชิตสิทธิวงศ์นะครับ คือพิชิตสิทธิวงศ์หรือคุณตอดนะครับ เป็นที่รู้จักกันชื่อเล่นนะครับ ก็เป็น ศิลปินนะครับเจียงไฮ้นะฮะ ที่มีผลงานทางด้านศิลปะนะครับ โดยเฉพาะตัวเมืองเชียงรายนี่จะเป็นมีผลงานของเปิ้นอยู่เยอะเลยนะครับ เป็นเพชรเป็นตุงนะ ตุงมันก็ ตุงที่หอนาฬิกาแล้วก็ตุงที่ พ่อขุนเม็งรายนะครับ ก็เป็นผลงานเปิ้นนะครับ แล้วก็ปากทางเข้าสนามบินนะก็คือว่า ผลงานของศิลปิน พิชิตเนาะชื่ออย่างก็ ชื่อแต้ชื่อพิชิตเนาะ พิชิตสิทธิวงศ์นะครับ ก็เป็น ภูมิลำเนาก็อยู่ที่ แม่ข้าวต้มนะตำบลแม่ข้าวต้มนี่นะครับ ก็มีแกลเลอรี่ อยู่ที่บ้านอย่างก็สันแฟนนะ แกลเลอรี่อยู่แม่ข้าวต้มจุดหนึ่งนะฮะ แล้วตัวนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่ขยายมานะครับ ติดถนนบายพาสนะครับ ก่อนจะถึงทางแยกแม่ข้าวต้มไป เชียงของเชียงแสนนะครับ ก็ท่านก็จะเห็นทางด้านซ้ายมือด้านขวามือนะฮะ ด้านซ้ายมือนะครับ ออกมาจากสี่แยกแม่ข้าวต้มนะครับ ไฟเขียวไฟแดงนะครับ ท่านก็จะปะกับแกลเลอรี่ของ คุณตอดนะครับ ศิลปินเจียงไฮ้นะฮะ ตั้งอยู่บน พื้นที่ของบ้านหมู่ที่16นะครับตำบลแม่ข้าวต้มนะครับ เป็นบ้านหัวฝายนะฮะอยู่ ติดๆกับเนินเขา วัดแสงพระธาตุนะครับ นะฮะวัดแสงพระธาตุ ตรงแกลเลอรี่ตรงนี้นะฮะก็ได้เปิดตัว ขึ้นมานะฮะเพื่อเป็น แหล่งเรียนรู้นะฮะแหล่งท่องเที่ยวเชิงศิลปะนะครับ
อย่างคะ หมู่16เจ้าเออเดี๋ยวน้องลืมบอกไปถอดรองเท้าเดี๋ยวไป
เชียงราย เชียงรายก็คือ The City of Art นะฮะก็ ดังนั้นนะครับแกลเลอรี่นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง แห่งนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวที่ จะเป็นจุด ที่น่าสนใจนะครับของนักท่องเที่ยว และแขกผู้มาเยือนจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็เป็นแกลเลอรี่ โชว์ผลงานนะครับ เป็นลักษณะของงานด้านงานมันภาพนะ งานแกะ สลักนะครับ แล้วก็งานเกี่ยวกับการสะสมของเก่า นะอยู่ที่แกลเลอรี่แห่งนี้นะ ที่ผมอยู่นี่เป็น ชั้นที่2นะฮะ ชั้นที่2นี่จะเป็นห้องแอร์นะฮะ ห้องแอร์นะครับเหมาะสำหรับ ท่านที่ชื่นชอบงานทางด้านศิลปะ แล้วก็ชื่นชมกับ ความงามของเก่าของเกื้อนะฮะของที่เปิ้นได้สะสมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพไม่ว่าจะเป็น ของใช้ไม้สอย นะ ลักษณะการปรับปรุงก็เป็นลักษณะแบบสไตล์แบบคลาสสิกนะ ก็ท่านเข้ามาได้เยี่ยมชมได้นะฮะ เฉพาะแกลเลอรี่ของตอดแกลเลอรี่ จื่อแต๊เปิ้นจื่อหยังวะ พิชิต สิทธิวงศ์นะฮะ เป็นจื่อแต๊เปิ้นนะครับ เป็นศิลปินเชียงรายครับผม ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ครับนะ เป็นลูกศิษย์ลูกหาเปิ้นนะฮะ แล้วก็ผลงานของคุณตอด คุณพิชิตนี่ก็ในตัวเมืองเชียงรายก็มีอยู่หลายจุดนะฮะ ที่เป็นผลงานของเปิ้นนะ บ่ว่าจะเป็นตุงที่ห้าแยกพ่อขุนเม็งรายนะฮะ ตุงหลวงนะฮะ รวมทั้งทางบริเวณหอนาฬิกานะฮะ บ่ว่าจะเป็นงานศิลป์ การประดับตกแต่งของหอนาฬิกาก็เป็นผลงานของเปิ้นนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายจุดหลายแห่งนะฮะ บ่ว่าจะเป็นที่สถานีขนส่งเก่านะฮะ ผลงานภาพเขียนภาพงานศิลปะนะฮะ ที่เปิ้นได้แสดงโชว์ไว้ครับ ก็เป็นศิลปินอีกผู้หนึ่งนะฮะ ที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาทางด้านงานศิลปะของจังหวัดเชียงราย แล้วก็ภาคเหนือล้านนาของเรานะครับ ที่ผมพาท่านขึ้นมาชมนี่เป็นชั้นที่ 2 นะครับ ของตอดแกลเลอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมชั้นแรกกันนะครับ ชั้นที่ 1 นะ ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ
ด้วยนะปอ ช่วยแนะนำกาแฟด้วย